พี่ธันวาคะ เมย์เพิ่งกลับมาจากวัดค่ะ วันนี้มีงานทำบุญเลี้ยงแพะในหมู่บ้าน บรรยากาศอบอุ่นดีจังเลยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับเมย์วัดกับงานบุญเป็นของคู่กันมานานนะครับ โดยเฉพาะในพุทธศาสนา พี่ว่าการทำบุญนี่แหละเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของพวกเราไว้
ใช่เลยค่ะ เมย์เพิ่งอ่านเจอมาว่าคำว่าบุญ หรือปุญญะ นี่แปลว่าชำระนะคะ ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งมากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ในพจนานุกรมยังให้ความหมายไว้ว่า บุญ คือความดี ความผ่องใสของจิตใจ เป็นความสะอาดทั้งกาย วาจา และใจ เป็นกุศลที่แท้จริง
หนูชอบที่เขาแบ่งไว้เป็น 3 แบบค่ะ คือ กล่าวโดยเหตุ กล่าวโดยผล แล้วก็กล่าวโดยสภาพ ฟังดูครบถ้วนดีนะคะ
ครับ ถ้ากล่าวโดยเหตุก็คือการกระทำความดีที่ชำระจิตใจเราให้สะอาดจากโลภะ โทสะ โมหะ เหมือนเรากำลังล้างใจให้สะอาด
แล้วถ้ากล่าวโดยผลก็คือความสุขที่เกิดจากใจที่สงบใช่ไหมคะพี่ เหมือนเวลาที่เราทำดีแล้วใจมันโล่ง เบาสบาย
ใช่เลยครับเมย์แล้วกล่าวโดยสภาพก็คือสภาวะของจิตที่บริสุทธิ์ เพราะผ่านการชำระด้วยบุญนั่นเอง เป็นความใสสะอาดภายในใจที่รู้สึกได้จริง
พอฟังแบบนี้เมย์รู้สึกว่าบุญไม่ใช่แค่ไปทำทานหรือถวายของที่วัดนะคะ แต่คือการชำระใจทำให้เราคิดดี พูดดีทำดีในชีวิตประจำวันด้วย
ๆ พี่เห็นด้วยเลยครับ ไม่ว่าจะไปวัดหรือไม่หากใจเราทำความดีอยู่เสมอ ก็เป็นบุญได้ทั้งนั้น เป็นประเพณีที่ลึกซึ้งของชาวพุทธเรา
เมย์ดีใจที่เกิดในวัฒนธรรมที่สอนให้รู้จักบุญแบบนี้นะคะ ขอบคุณพี่ธันวาที่คุยเรื่องนี้กับเมย์นะคะ เหมือนได้เติมเต็มใจเลยค่ะ
พี่ก็รู้สึกอิ่มใจเหมือนกันครับเมย์คุยเรื่องบุญแบบนี้เหมือนได้ทำบุญทางคำพูดด้วยนะครับ